สวัสดีครับนกเขาใหญ่สายปีนมื้อนี้บ่ได้มาต่อนกครับมาตึกแหครับมื้อนี้
เอาเอาแหมามาเซียน
แม่น
เอามาเบิ่งเซียนไก่นะครับผม สวัสดีนะครับ เซียนไก่มาตึกแหนะครับผม มาครบทีมนะครับ เซียนไหมเซียนนาคมาเบิดนะครับ
เบิ่งพญานาคนะ
นี่ครับ เซียนไก่นะครับ คุณครับเซียนนาคหมานแล้วครับคอคอครับ อืมหมานหมานครับหมานครับ มาครับเซียนไหม
หนาวหนาว เนี่ย
เซียนไหมได้แล้วบ่
ได้แล้วเนี่ยเต็มกระตั้งแล้ว
ว่ายหมานเหรอวะ
มาซาบ่ได้แล้ว หนาว ไปแก้เมื่อวานไปแก้
ใส่กระช่างเจ้าอันใด โอ้มันได้หลายตัวแล้วนี่ กลับมาแล้วครับเซียนหนักอืมเบิ่งตัวปลาเนี่ย
หนาวหนาวหนาว ดังไฟขึ้น
เผา
เผาเลย
หนาวอยู่บ่
เหนื่อย เมื่อหนาวมัน
ยกของไป
ใกล้ใกล้ใกล้นี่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 
เอานี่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 มุมนี่
นี่
ตุ๊กแกว่าเจ้าน้ำ วานผมไปแก่พื้นนี่แก่อยู่แน่นี่ ไอ้วานไป
โอ้ ย
น้ำมองกันมึงจะรู้ปนบ่
สวด
พูดไปดึงคนดึงเข้าไปหุ่นพูดไปดึงเข้าไปปกแนวหุ่นย่างคำไป
ครับเซียนไก่ครับวานเทือแรกสิหมานบ่ เฮกตีนวกไก่ จัดการเขาจัดการ
เสียงตีนเนี่ย เห็นมันขาเผาอยู่หันละมือน้ำมือเหยียบโลบาได้แล้วหก ได้ไหนได้แล้วหกก็ได้
ได้เหรอครับ
ตกตกตกอันนี้ใส่มาเนี่ยตกเอาไปใส่ละ
เอาแนวมาใส่เลยจุก จุกเอาแนวมาใส่แล้วมาไกลเลยจุก
เจ็ดเจ็ดย่อนย่อนไหมเนี่ย
จับดีๆเลย
มาได้เส้นไก่เลยนะครับ นี่เอามาเอาไก่ไก่เอา
ปลาบน
ตัวแรกครับตัวแรก
โอ้เราบอกคำหน่อยก็ได้ปลายมัน
นั่นมาแล้วครับเส้นไก่จัดแล้วครับจัดแล้ว
เปลี่ยนไก่
ยงมือไก่
ก็เป็นตลอดตะไคร้เลยตะไคร้กับป่า
เอ อ
เออเมื่อจะเหยียบตัวเพิ่มมีปลาดุกอยู่นี่นี่
โอ้เส้นไหมจัดอีกแล้วครับ
เออเหยียบปลาดุกก่อนเหยียบปลาดุก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แต่ว่าหนาวเลย หนาวปวด
ไก่ไม่แห่อีกอยืนบ่
นี่นี่นะ
แถวนี้มีป่ามีป่าทุกหม่องบ่เนี่ยไหม
ว่าลงทุ่งหวังว่าเลยงุ่มเหยียบเอา แล้วเหยียบปลาอยู่ดิเหยียบปลาไอ้ปีนอยู่
เส้นไก่ปวดบ้านเดียวอยู่
มามาตันตันเหรอ ตันน้ำเนี่ยผมอยาก เจ้าใหญ่ซื้อนาซื้อนา
ครับตัวที่สองครับวานบาทแรกได้สองโซนครับมีปลาดุกตัวหนึ่งครับอยู่เฝ้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากกัน มาเลย ครับปลาดุก อืมปลาดุกกำลังปิ้งแซ่บๆครับ
แมน
ปานเดียวแรกได้สองตัวครับเส้นไก่ครับหมานครับ สีว่านจะทั้งนี้แล้ว <laughs> หรือตากแดด
ย้ำหนีได้บ่ย้ำหนีบ้านสวมหัวได้บ่
อันก็บอกได้ไหมล่ะเอาเราบอก เอาละปลาหน่ะกำลังจะว่านนะผม เอา สวดจุ๋ม
เวียดกันบ่
ไปรับเส้นนะครับ คือว่าปลา เอาบ่ต้องงมบ่บ้านเฮาเลยบ่ มันถึงแหงเขาเจ้า อ๋อมันถึงแหงเขาเจ้าก็เลยบ่งม คือว่าปลา พอหมานครับรอบนี้เพราะมันมันวานใส่แหเขาเจ้าครับก็เลยเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับบ่ได้งมนะครับ แล้ว เมืองซองกันกำลัง กดแหอยู่ครับ เสี้ยนไก่ครับ วานเทียที่สองนะครับ สิมานบอครับ จวดโอ้ <laughs> โทษโทษโทษ ไปแล้วเทียที่สองครับของเซียนไก่ครับ ป่าไหลครับเดี๋ยวผมจะลงเฮือนนะครับป่าอดบ่ได้แล้วครับเป็นตะมวนครับ มามามาถ่ายกล้องเนี่ย
โอ้เซียนไก่มานี่ละ เซียนโนลงไปแล้ว บ้านแหว่าแตกเซียนโน นะคะ ดีค่ะ ไปไกล ไปป่า รถ อ๋อทีมงานแม่บ้าน สอน เอาไว้ให้เอา ทีมงานนี่คุ้มค่าว่าอะไรแฮนั่น อยู่แต่ทั้งโคก เอาแม่เสียนไก่ มากินมักสมอยู่นี่ หนาวหนาว ปิ่งไปห้าวเกียด
นี่เอา มาจอบฝาตัวนี้เอา
ข้างกันไตบ่อยู่ดีแล้ว หนาวแห้งอ๋ออีหยังเนาะทางนั้น
ว่าแล้ว วัฏศาสตร์ไปขวบ กูว่าย่างไปว่าโน่นนั่นยังไม่ใจ
เจาะ
สร้างฟ้าทิพย์ตัวนี้
หยาดกันวานแล้ว พูนเอาใกล้ๆพุ่นกู เกือบสวยหัวกู ทีมงานเนี่ยไปยังอีกแล้ว
นั่นล่ะทิมกันไหลไปอุ่นเราต้มนี่หุ่น
อ๋ อ เกต ทีมงานสอนด้วยค่ะทีมงานสอน เนี่ยมันเสียบนี่นะปลาซิวนี่ เออมันก็ถือดีได้ละเกต อ๋ออุ้ยเตาบ่นั่นงมเงียมงมเงียมอยู่นั่น นั่นหัวมันพอวอพอวออยู่นั่น นั่นเตาน้อยนั่น นั่นอยู่แหแหมอยู่แก่แหน่ะ เห็นบ่พี่พี่พี่
เก็บแบบบอกแม่
ม่อนพอดีซ้ำอยู่ใต้คือน้อยเดียว
เออนั่นล่ะดินดุกดิกดุกดิกอยู่เกต ไอ้ยาเรียบร้อยมันอยู่ทางนอกเกต <laughs> เกตมาแล้ว <laughs> พ่อหน่อย พ่อปนอยู่ดอก <laughs> เอิมเกตฮู้แล้วเข้าเจ้าติงอยู่พุ่นมันสิมาหม่องนี่ ส่วนเอาอยู่แถวนี่ละเกต มันมานี่ล่ะเบิ่งเลขมาแหน่มื้อนี้ได้เลขออกหมานเด้อพ่อเต่าปล่อยตาละป้าอีล่ะเออ สามตัวอู้ทีมงานเฮา
ป้าเธอไอ้โน่
แต่ละทีมงานโอ้ทีมงานสิได้กินอยู่ตัวนี้ โอ้ ตาบตาบแล้ว <laughs> เกียดอยู่ข้างล่างนึงก็ได้เด้อ โอ้ ปูนางบอกหันโยนมาหันมาดิ มันมันมันใส่สอบค่ะใส่สอบ
เอาว่าออกมาใส่ปลา
ใส่เบิ่งเพิ่น หลายๆดอก โอ้ สี่หัดตัวละปะคอ แก่ <laughs> แก่ ปลาเข็งแก่ เอาเสี้ยนบะนงฮี่ได้ยังล่ะทางนั้น
เก่งปวดมาปวดมามาเก่ง เดี๋ยวเขาวานลงกับไปกบให้เขา
ป๊าด
ได้แต่กุ้งกับซิว
เอาไปย่างไปมี บอกเรามาขังนี่อีกแล้ว
เกตนี่บ่ธรรมดาเด้อ บ่ได้หอดปลาคอ
ตาบอดบ่ละเก็บ
มึงย่านนี่ไหม
ครับ
สองหุ่นเล่น เดี๋ยว ออกข้างไหนละเกียรติ ออกข้างไหนละบาท เจ้าบาทดี โอ้ยไปดูกับลูกเรียก ไอ้วิ่งอ่ะ
โอ้พันหวิงบ่นี่
เอามาจับจับลูกจับ
ปาด
แหไอ้วิ่งอ่ะ
อ่อนซ่อนนะเพิ่น ปลาวิงนะคะปลาวิง
ว้าย
เห็นเห็นอะไรแล้ว
ก็ย้อนเพิ่นว่าอั่นไปหาแนวมาใส่เพิ่นเต็มขู่เพิ่น
มันเต็มหมดเลย
เออ
พ่อบ่อยู่ได้ไง
เอา ย่างบ่นี่
เนี่ย
เออ
ว่ามันน้อยๆได้อน่ะ
ใส่ละบานพ่อบ่อยู่พ่อไปใส่
แต่ว่าเก็บได้ถังไว้บ่
เอาไปใส่กะละมังเอาไปหายาเด้อ
เออได้ได้เอาไปยา
เอาไปถังสีเอากะละมังนี่ไปหายาเด้อ อยู่เฮือน เอาไปเทใส่ยาเนี่ยเอาตัวอยู่ที่เฮือนนี่ไปหายานี่
นี่หยัง
มันมีกะละมังแดงอีก
เจ้ายังมาแดงหมด รุ่นพิเศษมาก
ชอบบ่
ถือกันอีกบาท
โอ้หมานหมาน บรรยากาศ น้องหน่อยๆมันคือป่าหลายแท้วะ ทีมงานตำบักหุ่งเอิ้นแล้ว ทีมงานตำบักหุ่ง
เขาป่าเฮาอ่ะ
เกาะจวด
เขาป่าตำหุ่งหุ่งเอามาสองหน่วยอยู่ มาหาซื้อน้ำปลาแดกบ่ได้เจือบ่ น้ำบ่อยเอาที่ไหน อ๋อ ปลาเขาห้องก็จะ แม่เอ้ยไว้ว่าอันสุดท้ายก่อนเจ้าสิว่างเจ้าว่าหยัง หาสามสามหานั่นล่ะของป้านั่นตัวละหาสิบพูดหาสิบร่วมกันเป็นร้อย
แม่นอยู่บน ขาดว่าได้ตึกแฮตรงนี้กี่ป่า
บ่คันได้กินข้าวสวยอยู่
สุกบ่ละ ทีมงาน หนาว อ้าวรอบลงอีกแล้วบ่ล่ะ
อีแม่นเอาโลดหน้าป่า
นี่เดโน่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ย
เท้าเท้า เท้า เท้า เห็นมาเห็นเลยเด้อ
ตำรอดหน้าตำเลยตำบักฮวง
ไอ้ไปก้อยโอกาสทีละ
สุกบ่ ยังมีเลือดอยู่ด้วยน่ะพี่น้องเอ้ย นั่น
ยังมีเหลืออยู่ดี
เอา
นั่นเห็นบ่กูเห็นบ่เราไล่สดเรื่องเพน่าแล้วมันธรรมดาเนี่ย
อืม เอา สอง มันสูงโพด
อยากกินบนนมเปรี้ยว
นานยายไหน
บ่แม่นบ่แม่น
ปลากับเสือมันอยู่ร่วมกันได้อยู่เตะ
มันต้องแมว
กันได้ ปลาเสียกินปลาคือกันแล้วก็กินกันเนื้อ
เราบ่ธรรมดาเด้อนี่ พูด
แค่เทีนึงเหรอเนี่ยนี่เต็มมันเต็มคู่เป็นเพิ่นเอาว่าเทีนึงเหรอเนี่ย
ส้มตำเสร็จแล้วค่ะ ดูหน้าตาป๊าด
อันนี้อัดก้อยฮะ นี่ไปกิน
สมสม นั่นนั่นสาดอยู่ข้างนั่นก็มีนั่น นี่เอาไก่ๆไฟผู้คนหนาว
หัวมาพี่อะ
อ๋อ
โอ้ตีนเลย คนก็นั่งข้างนอกเดี๋ยว ดูเนาะ ไกลป่ะ
จุ๊บ ปลามาเด้อปลาปลามาเด้อ ยายนางกินด้วยดอกเบิดได้ปลา
ซา
ไป
ปีศาจดิ
สองตัวนี้จองได้นี่ ฮะ
โอ้ยหนาวครับนะครับ หลังจากที่ตึกแหแล้วก็มากินเขานะครับบานนี่ อันนี้กี้ปลานะครับต้มตำ ก้อยปลา เส้นไหมก้อยปลา เส้นไก่ เส้นไก่เลยตัวละหมื่น <laughs>
มามาเป็นร้อยเมษาเอิญมากมาก มาแก้ไหมคะ
มากินเขาเด้อครับ
ได้แล้วลุงเทียนเดี๋ยวป้าไหมแม่ ลุงเทียนไปหน้าก็แม่ มาเด้อ อยู่ไหน
ก้อยปลา
มาเด้อไทยเป็นคำหน่อย จ้าไม่คือจ้า
ป้ามาเข้าหาป้าป้า
ทำครับ
ถ้วยนั้นมาแน่น่ะ เอาใส่
จะขอคนไหนกินได้ไหม
กินเนี่ยเด้อ
ปีปลา
กินของน้อง
โอ้
ดูภาพ อยู่บ้าน
รถเราไก่สองตัวแล้วมึง
โอ้อีดุกตอนทาง มาปูเขาเขา จ้าจ้า เย็น เอาก่อน ค่ะ
ผู้ชายทำนี่ปิ้งปลากับตำ
ค่ะ
แซ่บปะ ถ้าบ่แซ่บผมมากินโห
แต่ว่าละ
แซ่บไอ้
แซ่บแซ่บวันบ่แซ่บไปหาหมอหันเด้อ
ลูกไปแล้ว
ได้แล้ว
ไปเลยค่ะบ่มีห้องเพิ่นห้องโตดอก
มาเด้อจะให้เอ้ยกินข้าว เดี๋ยวจะพาไปเมากาแฟอีก
นั่น นี่บางลาหีบเอาหีบอยู่บ่นั่น นั่นหีบนั่นเอาไปเลยนั่น
ก็ยังบ่แห้งกันนั่นบ่
<laughs> ลักโลดปากหลายเด้อ
คุณแย่งทางปลาเพิ่นสิรักเขาสิรักเพิ่น
<laughs> เอาจ่อเบิ่งปลา
ได้ เออ
ของสิ่งนกมันบ่มีตัวหน่อยนะมันก็เลยอัน <laughs> มันตัวมันนานสุกบัดนี้
ต้องกินโนต้องกินโนได้ตัวละ
นั่นเด้ปิ้งสองตัวนั่นล่ะของเพิ่นนั่น
โอ้ยอยากบ่ได้เจ้าก็บ่จำอยู่บ้านก็กินก้อยปลาได้เดือน
<laughs>
ว่าพี่นาบอกกรรมการไม่รวด เอาแหนหา อันเอาแหหาซื้อบาทได้เพียงร้อยหนึงพี่นา บอกผู้ปีคนเบา ยิงเนี่ยหลายกว่าเนาะ
ไปขาเจียววิ่งมาหรอกที่นา
หลายคนเลย กำลังเก็บเงิน ไปเก็บเงินร้อยนึง
พักกินข้าวเนาะค่ะหลังจากนี้เฮาก็สิไป
เราใหญ่
เบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่เหี้ย
ใส่ลาเกต โอ้ ปลาขาวปลาขาว ปลาเนื้ออ่อน ระวังคู่ขวมเนี่ยล่ะ <laughs> ขวมไปหันไห้เลยได้อล่ะ เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งปลาเพิ่น โอ้เพิ่นได้ตัวหนึงเข้าเก็บ โอ้ย เต็มแล้ว อ๋อใส่กุ้งแล้วเขาไม่ใส่นี่วะ ปลา ยาเพิ่นก็ปิ้งปลาแล้วเนี่ย เสียนโน
แม่มันมีสองขวดได้มันเปิดไม่ถึงแผล คอยล้วงมาเบิดเลย นี่เที่เขาอยู่นี่บ่ เอาไปเนาะไอ้เมียด
ถือว่าโน บ่ถือ ทีมงานสอน เออนี่ล่ะแนวสิได้
บ่ไปชื่อมันได้อีกได้สองเหรียญแล้วบ่ฝากไปชื่อ เก็บคู่เข้าเลย มันแล้วมันตัวซะสัตว์
ให้เฮาก็เอาแหลองแหที
คุณเมื่อเขาซื้อตำหูอย่างไร
ที่จริงปลามันหลายเด้อค่ะแต่ว่ามันหนาว
โอ้ย
สู้หนาวบ่ไหวเด้อค่ะสั่นแต่ละคน
สอดก็ได้แล้วกุ้งก็ได้ คุณน่ะ
ทีมงานสอนเฮาก็บ่ธรรมดา จวด เป็นบ่บ่ลงน้ำละทางนี้ ชอบ ทางคน จุ่มกันอยู่นี่ละ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาวันพร้อมกันจุ่มกับผู้
เอายังไหนบัดนี้จวด ถือบ่หมอนี่
เออไปเถอะเอากระเดือด
เดือดสองเดือดสอง โอ้ได้หลายอีแต่ละ ปลาซิว
เอาไปไกลไกลเร็ว
โอ้หนีแล้วไกลป่านนี้
วัด วัด
ให้กระจก
ไปตัวไหนอ่ะ สองนุสามหมุน สามสามสี่หมุนตัวนุ
ว่าพี่ว่าพี่ เอาไปนี่เอาไปนี่มันสิอยู่ซ่าน ว่าเย็นไหนกันเลย โอ้ยพ่อเราบอกปลาเข็งกูหนัก นี่นี่ใส่ขวด
เอาบ่ได้เอาถุงมาใส่บ่ได้กระสอบ
ใส่กระสอบใส่กระสอบ
มันได้ สอบนึงเลยเจ้าดิ เอ้ยเจ้าบ่กะละ
อันนี้เข็งกระสอบ
บ่น่ะ บ่ก็บ่ดู
ใครอยู่ ใครก็มาอยู่
วันลงมากันนี่ ว้ายขึ้นยัง
ให้ตึกแหงเถื่อบ่ล่ะ ฮะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
นี่
ครั้งแรกที่เสียเงินตึก
ห้าสิบบาทเด้อหาแห
ห้าสิบบาท
เสียงไก่
เอา นอนรถ
กุ้งเกดกระโดดออกมาแล้วนั่นตัวนึงอ่ะ
โอ้ยมันเป็นยังไงดีเนี่ย
นอนยังนอนนี่เลย
มันอยากเมื่อแล้ว ไปไปซิไปซับ
เนี่ยใกล้ดังแค่สามเซนเนาะ มีดังกัน
โยนมาใส่กระคุไก่
บอกก็แค่
เซียนโนะครั้งแรกในการ
คือหนาตัวไหน
ตึกแห นั่น บ่พลาดจักเทื่อเด้ปู่ นั่น
ไปน้ำข้นหวานบ่เกี่ยวกับแห
สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ นี่เนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าหนาวก็ทุกคนก็
เอาถุงยางใจใส่เบิดครับ
เริ่มขึ้นแล้วค่ะบ่ไหวแล้วก็ฝาก ติดตามนะคะ กดไลก์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ